สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนโปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยงเรามาเริ่มกันเลยตอน เปิดประตูบ้าน AI เจาะหุ้น Opendoor Technologies ซื้อไว ขายง่าย แล้วจะรอดไหม ทุกคนเคยไหมคะ เวลาที่เราจะซื้อจะขายบ้านเนี่ย มันช่างเป็นเรื่องใหญ่หลวงเสียเหลือเกิน ตั้งแต่หาผู้ซื้อ วิ่งดูบ้านเป็นสิบหลัง ทำความสะอาดบ้านรอคน มาดูเจรจาต่อรองสารพัด ไหนจะเอกสารยิบย่อยอีกมากมาย ใช้เวลาเป็นเดือนเดือน บางทีเป็นปี ก็ยังขายไม่ได้สักที มันช่างน่าปวดหัว และเสียเวลามากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้ามีใครสักคนเดินเข้ามาบอกว่าไม่ต้องกังวล เราจะซื้อบ้านคุณเองใน 24 ชั่วโมง หรือคุณอยากซื้อบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ แค่คลิก ฟังดูเหมือนฝันไปเลยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่บริษัทอย่าง Opendoor Technologies หรือหุ้นที่เราเรียกสั้นๆว่า Open กำลังพยายามทำเพื่อพลิกโฉมวงการ อสังหาริมทรัพย์ แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้ Wealth Thinker จะพาทุกคนไปเปิดประตูดูธุรกิจของ Opendoor ค่ะ ว่าบริษัทนี้ทำอะไรกันแน่ โมเดลธุรกิจของเขาน่าสนใจยังไง แล้วในมุมมองของการลงทุนหุ้นตัวนี้น่าสนใจไหม มีโอกาสและอุปสรรคอะไรบ้าง เรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Opendoor คืออะไร และทำไมถึงเป็นผู้เล่นใหม่ที่น่าจับตา ลองจินตนาการถึงตลาดอสังหาริมทรัพย์แบบเดิมๆค่ะ ที่มีนายหน้า มีคนกลาง มีกระบวนการซับซ้อนยุ่งเหยิง Opendoor ก้าวเข้ามา พร้อมกับแนวคิดที่เรียกว่า iBuying หรือ Instant Buying ฟังชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเน้นความรวดเร็ว ง่ายๆเลยคือ Opendoor ใช้เทคโนโลยี และข้อมูลขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า AI เนี่ยแหละค่ะ ในการประเมินราคาบ้านอย่างรวดเร็ว แล้วยื่นข้อเสนอ ซื้อบ้านของคุณโดยตรงเลยค่ะ ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องติดป้ายขาย ไม่ต้องรอคนมาดูบ้านเป็นสิบสิบรอบ ไม่ต้องทำความสะอาด ไม่ต้องกังวลว่าผู้ซื้อจะกู้ไม่ผ่าน หรือจะเรื่องมากเยอะ สิ่งพอใจราคาก็จบดีลได้เลยในไม่กี่วัน มันเหมือนกับการที่คุณเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องเก่าไปขายร้านมือสองนะคะ คุณไม่ต้องไปโพสต์ขายเอง ไม่ต้องตอบคำถาม คนเป็นร้อยคน แค่เอาร้านดูประเมินราคา พอใจก็รับเงินทันทีง่ายกว่ากันเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ นี่คือ Zero to Hero ในมุมของผู้ขายบ้านที่เปลี่ยนจากความยุ่งยาก ให้กลายเป็นความสบายใจสุดๆ แต่ก่อนหน้านี้ การขายบ้านมันไม่ใช่แค่มือถือเครื่องเดียวนะคะ มันคือสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ ขอยกตัวอย่างคุณสมศรีค่ะ คุณสมศรีอยากย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกับลูกหลานอย่างรวดเร็ว แต่บ้านที่กรุงเทพมหานคร ยังขายไม่ได้สักที ทุกครั้งที่มีคนมาดูบ้านก็ต้องเก็บของ ทำความสะอาด จัดบ้านให้สวยงาม พอคนดูแล้วก็หายเงียบไป กว่าจะเจอคนที่ซื้อได้ และทำเรื่องโอนเสร็จกิน เวลาไป 6 เดือน ทำให้คุณสมศรีพลาดโอกาสหลายอย่าง แต่พอ Opendoor เข้ามา คุณสมศรีแค่ส่งข้อมูลบ้านไปไม่กี่อย่าง แล้วได้รับข้อเสนอภายใน 24 ชั่วโมง พอใจราคา เขาก็สามารถปิดการขายได้ภายใน 2 สัปดาห์ และย้ายไปอยู่กับลูกหลานได้ทันทีเลยค่ะ นี่คือพลังของ iBuying เบื้องหลังความรวดเร็ว AI ทำงานยังไง หัวใจสำคัญของ Opendoor คือการใช้ข้อมูลและอัลกอริทึมที่ซับซ้อนค่ะ 1. การประเมินราคา เมื่อคุณยื่นข้อมูลบ้านไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ ขนาดจำนวนห้องสภาพบ้าน Opendoor จะใช้ AI ประมวลผลลัพธ์ข้อมูลบ้านที่ขายไปแล้วในพื้นที่ใกล้เคียง ข้อมูลตลาด อสังหาริมทรัพย์ ในปัจจุบันและปัจจัยอื่น ๆ อีกมากมาย เพื่อคำนวณราคาที่เหมาะสมที่สุดที่จะซื้อจากคุณอย่างรวดเร็วและแม่นยำ 2. การปรับปรุงและขายต่อ หลังจากซื้อบ้านจากคุณแล้ว Opendoor จะทำการปรับปรุงบ้านเล็กน้อย ถ้าจำเป็นเพื่อให้บ้านดูดีขึ้นและขายได้ง่ายขึ้น จากนั้นก็ประกาศขายบ้านหลังนั้นในตลาดตามปกติ โดยมีค่าธรรมเนียมและส่วนต่างกำไรจากการซื้อและขายบ้านแต่ละหลัง เป็นรายได้หลักของบริษัท 3. การจัดการสินค้าคงคลัง นี่คือจุดที่ท้าทายที่สุดของพวกเขาค่ะ Opendoor ต้องบริหารจัดการบ้านหลายร้อย หลายพันหลัง พร้อมกันให้มีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ให้บ้านค้างสต็อกนานเกินไป เพราะแต่ละวันมีค่าใช้จ่ายไม่ต่างอะไร กับร้านขายรถยนต์มือสอง ที่ต้องบริหารรถในสต็อกให้ดีนั่นแหละค่ะ อะไรคือเสน่ห์ที่ดึงดูดใจของ Opendoor ในมุมผู้บริโภค ความรวดเร็วและความแน่นอน นี่คือจุดแข็งที่สุดสำหรับคนที่ไม่ต้องการรอค่ะ คุณรู้ล่วงหน้าเลยว่าบ้านจะขายได้เมื่อไหร่ ในราคาเท่าไหร่ ทำให้วางแผนชีวิตต่อไปได้ง่ายขึ้น ความสะดวกสบาย ไม่ต้องเตรียมบ้านให้คนมาดู ไม่ต้องวุ่นวายกับการเจรจาต่อรอง ไม่ต้องยุ่งกับเอกสารซับซ้อน ความโปร่งใส ในระดับหนึ่ง ราคาเสนอชัดเจน ตั้งแต่แรก และค่าธรรมเนียมก็ระบุไว้ล่วงหน้า สำหรับผู้ซื้อบ้านที่ซื้อจาก Opendoor มักจะได้รับการตรวจสอบและปรับปรุงมาแล้วในระดับหนึ่งทำให้ผู้ซื้อสบายใจได้มากขึ้น ไม่ต้องกังวลกับปัญหาจุกจิกหลังการซื้อ แล้วในมุมของการลงทุน ซื้อไวขายง่าย จะรอดไหมในระยะยาว ธุรกิจ iBuying ของ Opendoor เนี่ย ฟังดูดีมีอนาคตใช่ไหมคะ แต่แน่นอนว่าในโลกของการลงทุนย่อมมาพร้อมกับความท้าทายและโอกาสค่ะ โอกาส Opportunities 1. การพลิกโฉมตลาดดั้งเดิม ตลาดอสังหาริมทรัพย์ เป็นตลาดขนาดใหญ่ และมีความล้าสมัยสูง Opendoor มีศักยภาพที่จะเปลี่ยน วิธีการซื้อขายบ้านในวงกว้าง เหมือนที่ Amazon เปลี่ยนการซื้อของ หรือ Uber เปลี่ยนการเดินทางสองความได้เปรียบจากเทคโนโลยี AI ยิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่ AI ของ Opendoor ก็ยิ่งฉลาดขึ้นแม่นยำขึ้น ทำให้การประเมินราคาและการจัดการสต็อก มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว 3. การขยายตัว ปัจจุบัน Opendoor ยังคงขยายพื้นที่ให้บริการไปยังเมืองต่างๆ ทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งยังมีโอกาสเติบโตอีกมากในตลาดที่ยังไม่ได้เข้าไป 4. บริการเสริม ในอนาคต Opendoor อาจจะขยายไปสู่บริการเสริมอื่น ๆ เช่น สินเชื่อบ้านประกันภัย หรือบริการขนย้าย ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้เพิ่มเติม และสร้างระบบนิเวศของตัวเองได้ ความท้าทายและอุปสรรค Challenges 1. ความผันผวนของตลาดอสังหาริมทรัพย์ นี่คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ เมื่อตลาดบ้านร้อนแรง ราคาขึ้นเร็ว Opendoor ก็ทำกำไรได้ดี เพราะซื้อมาแล้วราคาปรับขึ้น แต่ถ้าตลาดชะลอตัวหรือราคาบ้านตกต่ำลง Opendoor อาจจะประสบปัญหาขาดทุนจากการถือครองบ้านในสต็อกที่ราคาลดลง เหมือนที่คุณเจอปัญหาเวลาหุ้นที่เราซื้อมาดันลงนั่นแหละค่ะ บริษัทคู่แข่งอย่าง Zillow ก็เคยถอนตัวจากธุรกิจ iBuying ไปแล้ว เพราะสาเหตุนี้ 2 ต้นทุน การดำเนินงานสูง การถือครองบ้านในสต็อกจำนวนมาก หมายถึงบริษัทต้องมีเงินทุนสูงมาก ไหนจะค่าปรับปรุงค่าดูแลค่าภาษีต่างๆ อีก ยิ่งบ้านค้างสต็อกนาน ต้นทุนก็ยิ่งบานปลาย 3 การแข่งขัน แม้Zillow จะถอนตัวไปแล้ว แต่ก็ยังมีผู้เล่นรายอื่น ๆ ที่พยายามเข้ามาในตลาดนี้ รวมถึงตลาดนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แบบดั้งเดิม ก็ยังแข็งแกร่ง 4 ความสามารถในการทำกำไร Opendoor ยังคงขาดทุนอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีรายได้สูง แต่ต้นทุนก็สูงตามไปด้วย นักลงทุนต้องจับตาดูว่า บริษัทจะสามารถสร้างกำไรได้อย่างยั่งยืนเมื่อไหร่ ขอยกตัวอย่างคุณธนากรค่ะ คุณธนากรเป็นเจ้าของบริษัท Opendoor เขาต้องการซื้อบ้านเก่าๆมาซ่อม แล้วขายทำกำไรให้เร็วที่สุด เพื่อให้เงินหมุนได้ คุณธนากรบอกว่า เรามี AI ที่เก่งที่สุดในโลก มันบอกได้ว่า บ้านหลังนี้ควรซื้อเท่าไหร่ ซ่อมเท่าไหร่ แล้วจะขายได้เท่าไหร่ ฟังดูเหมือนสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ แต่แล้ววันหนึ่งธนาคารกลางก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยขึ้นคนกู้ ซื้อบ้าน ยาก ขึ้นคนซื้อบ้าน น้อยลงบ้านที่คุณธนากร ซื้อมาตุนไว้เป็นร้อยร้อยหลัง ก็เริ่มตกรถ ราคาที่ AI เคยบอกว่า แม่นยำก็เริ่มไม่แม่นยำอีกต่อไป เพราะตลาดเปลี่ยนไปแล้ว บ้านที่เคยคาดว่าจะขายได้ 5 ล้าน ก็อาจจะเหลือแค่ 4.5 ล้าน แถมค่าดอกเบี้ยที่กู้มาซื้อบ้านก็เพิ่มขึ้นอีก นี่คือฝันร้ายของการทำ iBuying เมื่อตลาดไม่เป็นใจค่ะ สรุป Opendoor น่าลงทุนไหม Opendoor Technologies เป็นบริษัทที่มีวิสัยทัศน์ที่น่าตื่นเต้น และมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลงวงการอสังหาริมทรัพย์ได้จริงค่ะ การนำเทคโนโลยี AI มาช่วยให้การซื้อขายบ้านเป็นเรื่องง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และรวดเร็วขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคหลายคนต้องการ แต่ในฐานะนักลงทุน เราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถึงความเสี่ยงที่มาพร้อมกับโมเดลธุรกิจนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความอ่อนไหวต่อวัฏจักรของตลาดอสังหาริมทรัพย์ และความสามารถในการทำกำไรในระยะยาว หากคุณเป็นนักลงทุนที่เชื่อมั่นในพลังของเทคโนโลยีในการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรม และสามารถรับความผันผวนและความเสี่ยงได้ Opendoor ก็เป็นหุ้นที่น่าศึกษาค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่เน้นความมั่นคง และไม่ชอบความเสี่ยงสูง หุ้นตัวนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ติดตามผลลัพธ์ประกอบการของบริษัทอย่างใกล้ชิด และทำความเข้าใจภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ และภาวะเศรษฐกิจโลก ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ